การที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบหลักการนะครับ ร่างพระราชบัญญัติประกอบกิจการสถานบันเทิงครบวงจรหรือเรียกกันง่ายๆว่าเรื่องคาสิโนเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนนะครับทำให้เรื่องนี้หลายฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควรเพราะว่า ร่างพรบคาสิโนดังกล่าวเนี่ยนะครับคือก่อนหน้าที่จะเข้าเนี่ยปรากฏว่าคณะกรรมการกฤษฎีกามีความเห็นในทำนองติติงร่างกฎหมายดังกล่าวหกประเด็นนะครับก็ไล่มาตั้งแต่เรื่องของในร่างดังกล่าวเนี่ยจริงๆแล้วอ้างถึงว่ามีการแถลงนโยบายว่ารัฐบาลจะได้ทำเรื่องนี้เป็นนโยบายเร่งด่วนด้วยซ้ำไปนะครับเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวการส่งเสริมอุตสาหกรรมรูปแบบใหม่ๆเพื่อเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้คือเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลแต่ ปรากฏว่า เอาพรบเนี่ยคาสิโนเนี่ยมาเป็น Entertainment Complex นำใส่เข้ามา ทางกระทรวง ทางกฤษฎีกาก็บอกว่าร่างกฎหมายเฉพาะสถานการณ์บันเทิงครบวงจรนั้นเนี่ยมันยังไม่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลอ่าก็เห็นว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่ร่างเสนอมาเนี่ยไม่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ไปพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวการต้องสร้างเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวเรื่องการส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ประเด็นที่สองที่กฤษฎีกาไม่เห็นด้วยเนี่ยก็คือเรื่องของ ข้อกำหนดเรื่องสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ย ว่าคือสิ่งใดเป็นโรงแรมหรือเป็นสถานบริการหรือเป็นร้านอาหารนะครับ อันเนี้ยมันก็เลยทำให้เห็นว่า มันควรจะไปบูรณาการหน่วยงานที่รับผิดชอบอะไรต่างๆในร่างกฎหมายเนี้ยให้ชัดเจนก่อนนะครับให้มีประสิทธิภาพ รวมถึงลดระยะเวลาขั้นตอนในการให้บริการแก่ประชาชนอะไรต่างๆนะครับนี่ก็เป็นข้อท้วงติงข้อที่สองข้อที่สามก็บอกว่า รายงานผล การศึกษาเรื่องการเปิดสถานบันเทิงหรือสถานการณ์ครบวงจรเนี่ยที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรมาก่อนหน้านี้นะเนี่ยมันมุ่งแก้ปัญหาเรื่องการพนันมันไม่ใช่สถานบันเทิง ครบวงจรที่ว่านะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การที่มีความหย่อนยานในเรื่องการบังคับใช้กฎหมายอะไรต่างๆถ้าจะแก้ไขกฎหมายดังกล่าวเนี่ย มันควรจะแก้พรบการพนันเลยดีกว่านะครับอันเนี้ยก็เป็นข้อเสนอของกฤษฎีกามันจะตรงจุดมากกว่าเพราะว่าถ้าจะแก้ไขปัญหาเรื่องการพนันผิดกฎหมายก็ต้องไปแก้พรบการพนันนะครับเดิมเนี่ยที่มีอยู่ตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดแปด นะครับเพื่อให้มันทันสมัย มันจะได้ควบคุมได้ถูกต้องนะครับ และก็ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็บอกว่า กฤษฎีกาก็บอกว่า มันมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างวงกว้างมากนะครับในเรื่องของการวิเคราะห์ผลกระทบในกฎหมายต่างๆเนี่ยที่ออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะ มีปัญหาจึงต้องทำให้เกิดความชัดเจนอะไรต่างๆนะครับแต่ปรากฏว่าครม.ก็เห็นว่าเรื่องนี้ เป็นหน้าที่ของกฤษฎีกานะครับที่จะไปพิจารณาใหม่นะครับไปเขียนมาให้ตรงกับ นโยบาย ของ รัฐบาลนะครับก็คือเหมือนว่ารับเห็นชอบในหลักการแล้วก็ให้กฤษฎีกาเนี่ย ไปร่างมาใหม่อะไรต่างๆนะครับเรื่องนี้มันมีการวิพากษ์วิจารณ์นะว่าไอ้ร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับว่า เอ๊ะมันตกลงมันมีผลประโยชน์ได้เสียกันยังไงนะครับคือในเนื้อสาระสำคัญของร่างฉบับดังกล่าวเนี่ยมันมีธุรกิจ ที่ จะมาทำเป็น sport complex ได้เนี่ยนะครับก็ต้องประกอบไปด้วยสถานบันเทิงอย่างน้อยสี่ประเภทร่วมกันที่จะทำร่วมกับคาสิโนได้นะครับ ก็ มีหลายอย่างแล้วก็มีทุนจดทะเบียนเนี่ยต้องหมื่นล้านนะ นะครับแล้วโดยผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ยทำสัญญาเช่าเนี่ยนะครับก็ไม่เกินห้าสิบปีและกำหนดให้ใบอนุญาตมีไม่เกินสามสิบปีนะครับ ทั้งนี้เนี่ยนะครับ ใบอนุญาตฉบับแรกเนี่ยต้อง ห้าพัน ล้านรายปีปีละพันล้านการต่อใบอนุญาตเนี่ยครั้งละ ห้าพัน ล้านนะครับ และก็ที่สำคัญคือ ผู้ที่จะเข้าไปยัง คาสิโนเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะคนไทยเนี่ย จะต้อง จ่ายครั้งละ ห้าพัน บาทนะครับถึงจะเข้าไปได้นะครับ ทีนี้เนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาว่า เอ๊ะตกลงมันทำ เพื่ออะไรกันแน่ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่า โอ้นี่มันการมีการแบ่งเค้กกันไว้แล้วก่อนหรือเปล่าไอ้ตรงนี้สำคัญนะครับมันมีแรงต้านมันมีอะไรมากมายเรื่องนี้ก็ยังไม่จบลงง่ายๆหรอกครับเพราะว่าดูเหมือนว่า แรงต้านก็ยังมีอยู่แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือหลายคนมองว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันมีการแบ่งเค้กกันไว้แล้วหรือยังมีการต่อรองกันไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่อย่างไรมีการตั้งข้อสังเกตกันเยอะนะครับทีนี้ จุดที่จะมีการคาดการณ์ว่าจะมีการตั้งคาสิโนแล้วก็หรือสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยนะครับ มันก็จะมี เกือบทุกภาคนะครับอย่างเช่นภาคเหนือก็มีการคาดการณ์ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่หรือเชียงรายหรือเปล่านะครับ ทางภาคกลางก็พัทยาซึ่งอาจจะเป็นพื้นที่เขต อี อี ซี ภาคใต้ก็จะเป็นภูเก็ต หรือเปล่านะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีอุบลอุดรหรือขอนแก่นยังไม่แน่ใจในกรุงเทพก็มีทั้งกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยครับพื้นที่ที่ถูกคาดว่าจะนำไปใช้เป็น คาสิโนนะครับ ประเด็นเหล่านี้มันย่อมทำให้หลายคนมองว่าเอ๊ะมันมีการแบ่ง เค้กกันแล้วแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วมีความเคลื่อนไหวมีการไปจัดประชุมอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าหลายที่นะครับเวลานี้เนี่ยเหมือนกับว่าในต่างประเทศที่มาเก๊าอะไรต่างๆเนี่ยบ่อนเนี่ยนะครับเริ่มหมดสัญญาฉะนั้นเนี่ยประเทศไทย จะ ออกกฎหมายเหล่านี้มาเพื่อเปิด ฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยสำคัญนะครับทีนี้ประเด็นว่าแบ่งเค้กกันหรือไม่อย่างไรแต่ว่ากฎหมายฉบับเนี้ย ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเพราะว่ามันจะเข้าสภา นะครับก็คงจะเร็วๆนี้แหละครับเพราะว่า จริงๆแต่ถ้าเราพูดกันตรงๆนะ รัฐบาลเนี่ยนะครับ มา ประชุมครม.นัดแรกของปีใหม่นะครับดันเรื่องนี้เลย ดันเรื่องนี้เลยครับนี่ก็ถือว่าเป็นภาระเร่งด่วนนะครับ แต่ว่า เป็นที่น่าสังเกตนะครับตอนแรกเนี่ยนะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยติดภารกิจที่จังหวัดชลบุรี แต่ต้องรีบบินกลับมาหลังจากเสร็จภารกิจนะครับมา ที่ ทำเนียบรัฐบาลเพื่อพิจารณาเรื่องนี้เรื่องนี้อยู่ในวาระที่เก้าที่สิบนะครับก็ประมาณสิบโมงกว่าๆคุณอนุทินก็มามาเพื่อต้องการ เข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้คือจริงๆเนี่ย การที่คุณอนุทินเนี่ยลาประชุมครั้งแรกวันนี้ ก็ถูก คาดหมายว่ามีการพูดกันแล้วว่าคุณอนุทินอาจจะชิ่งเรื่องนี้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ว่าสุดท้ายคุณอนุทินรีบมานะครับ รวมถึงรัฐมนตรีหลายคนที่ลาเนี่ยต้องรีบมาเพื่อเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณทักษิณเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าถ้ามันเรื่องสำคัญและมีคนชิ่งหนีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะส่งผลกระทบแต่ปรากฏว่าคุณอนุทินมา พอมาแล้วเนี่ยนะครับคุณอนุทินก็เหมือนกับว่าไม่ขัดข้องเรื่องนี้ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ย ก็เคย ติงเรื่องนี้มาสี่ห้าประเด็นนะครับในเรื่องของ กฎหมายพรบ เรื่องเกี่ยวกับคาสิโนแต่ว่า มาครั้งนี้ ดูเหมือนว่าคุณอนุทินเองเห็นชอบในหลักการไปแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันต้องมันต้องมีอีกหลายขั้นตอนแหละครับเพราะว่าในสภาเองเนี่ยนะครับก็ มีการทักท้วงมันยังมีการที่จะต้องมาพิจารณาไล่ลงไปในตัวกฎบทกฎหมายซึ่งหลายคนก็ อาจจะ ท้วงติงได้นะครับ อย่างเนี้ยครับก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราจำกันได้เนี่ยนะครับ สภาเนี่ยนะครับเห็นชอบมาแล้วในเรื่องของรายงานนะครับเรื่องเกี่ยวกับให้มีการให้มีบ่อนคาสิโนนะครับตอนนั้นเนี่ยมีมติด้วยสองร้อยห้าสิบสามเสียงต่อศูนย์เลยนะ ฝ่ายค้านเนี่ย นะครับคือพรรคก้าวไกลณขณะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่อยู่ในห้องประชุมแต่ไม่ได้ลงมตินะครับเพราะมีปัญหาในเรื่องขององค์ประชุมกันมีการขานกันแต่ว่าท้ายสุดแล้วเหมือนกับว่าก้าวไกลเองเนี่ยไม่อยากจะใช้สิทธิ์ในเรื่องของการ นับองค์ประชุมนะครับก็เลยทำให้ เสียงของฝ่ายค้านที่ ไม่ไม่เห็นด้วยไม่เห็นชอบร่างฉบับนี้เลยไม่มีเป็นที่บันทึกไว้ ฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้มีการออกมาพูดว่าเอ๊ะสภาเนี่ยก็เห็นชอบด้วย สองร้อยห้าสิบสามต่อศูนย์มันก็เลยทำให้เหมือนเห็นว่าทุกคนเห็นด้วยกับ การให้มีคาสิโนในประเทศไทยแต่เรื่องรายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาว่าค่อยมาพูดถึงกันอะไรยังไงเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองนะครับเพราะเป็นของร้อนและก็เป็นเรื่องที่ดูเหมือนว่ารัฐบาลจะเร่งนำมาเป็นเรื่องสำคัญเรื่องเร่งด่วนด้วยซ้ำไปเพราะว่าปีใหม่เนี่ยเปิดศักราชมาปุ๊บเนี่ยประชุมครม.นัดแรกดันเรื่องนี้เข้ามาแล้วนะครับก็ต้องตามกันต่อไปว่าท้ายสุดแล้วมันจะแบ่งเค้กกันจริงไหมมันจะแสวงหาประโยชน์กันจริงไหมแค่ไหนอย่างไรและแรงต้านซึ่งผมว่าก็มีอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าอาจจะบางคนก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่ามองว่าอาจจะมองว่าประเทศไทยเอง ไม่อยากจะไปมองไม่อยากจะให้มีเรื่องของ บ่อนการพนันเพื่อเป็นการส่งเสริมเด็กและเยาวชนอะไรต่างๆที่มีเสียงคัดค้านกันออกมาครับเรื่องนี้ก็น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับเป็นเรื่องร้อนอีกเรื่องที่รัฐบาลจะต้องเผชิญต่อไปนะครับ